กำจัดกลิ่นเหม็น หากท่านมีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นรบกวนในชีวิตประจำวัน SMT ช่วยท่านได้ กำจัดกลิ่นเหม็นบำบัดน้ำเสีย จุลินทรีย์กำจัดกลิ่นบำบัดน้ำเสีย ประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ SMT การใช้จุลินทรีย์ SMT จุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์ที่คัดเลือกสายพันธุ์ 1 กลุ่มยีสต์ 2 กลุ่มผลิตกรดแลคติก 3 กลุ่มสังเคราะห์แสงผลิตออกซิเจน 4 กลุ่มบาซิลลัส ผลิตภัณฑ์ SMT จะได้รับเมื่อใช้ SMT การบำบัดน้ำเสียด้วย SMT และเคมีบำบัดน้ำเสีย ค่า BOD 15 ค่า BOD 9 ค่า BOD 20 ผลการตรวจวิเคราะห์ ระบบบำบัดน้ำเสีย ถังเพาะเชื้อ1,000 ลิตร ราคาขายจุลินทรีย์ SMT บริษัท NT Asset Management จำกัด ขอบคุณครับ